อุ้ย แต่ทำไมมันน่ากลัวอย่างนี้ฟังดูให้ดีน้องฟังดูให้ดี พี่ว่าไม่ใช่เครื่องบินไม่ใช่รถไฟ หรือว่าจะเป็นเสียงวัวคะพี่แนน เสียงวัวต้องใช่แน่ๆเลยวัวมันร้องมอมอ พี่น้องสองคนพากันเงียบ แล้วก็เงี่ยหูฟัง แล้วพี่ก็บอกว่า ไม่ใช่แน่นอนจ้ะ ไม่ใช่เสียงวัวแน่นอน เฮ้ยแล้วทำไมมันน่ากลัวแบบนี้เฮ้ยวัวก็ไม่ใช่รถไฟก็ไม่ใช่เครื่องบินก็ไม่ใช่ มันจะเป็นเสียงอะไรหรือว่า เฮ้ยพี่แนนคะน้องกลัวพี่แนนใจเย็นๆนะน้องไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ทั้งพี่และน้องกลัวเสียงนี้มากนะคะเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เราตามเสียงไปดูกันเลยดีกว่า อะไรนะคะตามไปดู แล้วถ้าเราเจอตัวเป็นๆล่ะคะ ไม่หรอกนะมันต้องมีอะไรสักอย่างเราไปดูกันเถอะ สองคนพี่น้อง ทำใจกล้าเดินออกจากห้องตรงไปตามเสียงค่ะตามเสียงไปเรื่อยๆ ตามเสียงมาเรื่อยๆเสียงมันอยู่ในเนี้ยน้อง จริงด้วยค่ะเสียงอยู่ในห้องคุณพ่อหรือว่า วัวจะแอบขึ้นมาอยู่บนห้องคุณพ่อ ไม่ใช่หรอกมั้งน้อง วัวที่ไหนจะมาอยู่ในห้องคุณพ่อ เราเข้าไปดูกันเถอะ น้องกลัว หรือว่า ในห้องคุณพ่อจะมี ผี เฮ้ยน้องทำไมน้องคิดอย่างนั้น ใจเย็นๆนะ กลัวกลัว อ้าวสองคนพี่น้องใจกล้าทำใจกล้าเปิดประตูเข้าไปด้านในนักเรียนทายซิเจอกับอะไร เจอกับอะไร มองจากจอค่ะ เจอกับอะไรเอ่ยไปดูค่ะ ค่อยๆแง้มประตูเข้ามาดูภาพที่ปรากฏไม่ใช่วัวไม่ใช่เครื่องบินไม่ใช่รถไฟแต่เป็นเสียง คุณพ่อกำลังนอน กรนเสียงดัง ครืด ครืดอ้าวนิทานจบปรบมือค่ะ เป็นยังไงล่ะ เห็นไหมคะนี่คือการใช้ประสาทสัมผัสทางหูของเราในการฟังเสียงเสียงคงจะดังมากทำให้นักเรียนนั้นทำให้น้องสองคนนี้ตื่นขึ้นมานักเรียนเคยได้ยินเสียงแบบนี้ไหม ใครเคยได้ยินเสียงขอเสียงปรบมือหนึ่งครั้งค่ะ สองครั้ง สามครั้ง ไม่พร้อมเลยเอาใหม่ค่ะหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง นะคะนี่เป็นเสียงธรรมชาติจากคุณพ่อจากคุณตาจากคุณแม่หรือจากใครๆที่อาจจะเกิดเสียงนี้ได้หรือแม้กระทั่งนักเรียนก็ทำให้เกิดเสียงนี้ได้โดยที่เรานั้นไม่รู้ตัวเลยใช่ไหมคะเป็นการนอนกรนนั่นเองนะคะเอาละค่ะเดี๋ยววันนี้เราไปดูเรื่องราวกันต่อนะคะเอาไปดูที่สไลด์กันดีกว่านะคะคุณครูมีปริศนามาทายนักเรียนอีกแล้ว อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยฟังให้ดีนะคะ อะไรเอ่ยมาทีหลังแต่ไปก่อน มาทีหลังแต่ไปก่อนอะไรเอ่ย อะไรคะ มาทีหลังแต่ไปก่อนใครทายได้อ้าวเร็วเดี๋ยวให้รางวัลเลย อะไรคะคืออะไรคะ เร็วคิดคิดคิดอะไรเอ่ยติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกนักเรียนปลายทางตอบได้หรือเปล่าคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเป็นอวัยวะอ้าวใบ้ให้ดีกว่าเป็นอวัยวะอย่างหนึ่งในร่างกายของเราค่ะ ลูกศิษย์คุณครูเพ็ญศรีทางทองตอบได้หรือเปล่าเอ่ย ตอบได้ไหมคุณครูพลอยค่ะคุณครูพลอยคนสวยนะคะ ตอบได้ไหมคะ ลูกศิษย์คุณครูกาญจนาบอกว่าหนูตอบได้คำตอบคืออะไรเอ่ย เป็นอวัยวะในร่างกายของเรา คือ อะไรที่มาทีหลังสุดเลยตอนเกิดมาไม่มีเลยนะ เกิดมาไม่มีเลยนะแล้วก็ค่อยๆงอกออก งอกออก ออกทีละหนึ่งทีละหนึ่ง ค่อยๆงอกออกมาในร่างกายของเราค่ะ ผมหรือเปล่าผมเกิดมามีแล้วนะนักเรียน แต่ตอนเกิดไม่มีสิ่งนี้มาเลย คืออะไรคะ คืออะไรคะมีคนตอบได้ด้วยคือ โอ้เก่งมากเลยนะคะคือ ฟันนั่นเองปรบมือให้กับเพื่อนหน่อยค่ะโอ้โห เห็นไหมคะฟังที่คุณครูใบ้แล้วก็สามารถตอบได้นะคะค่อยๆงอกออกมาทีละซี่ทีละซี่ทีละซี่จนเต็ม ปาก แล้วก็ค่อยๆร่วงไปทีละหนึ่งซี่หนึ่งซี่ตอนอายุ6 7 ขวบ8 ขวบใช่ไหม บางคนข้างหน้าไม่มีแล้ว แล้วพอร่วงเสร็จแล้วก็จะงอกขึ้นมาใหม่ทีละซี่ทีละซี่ นะคะพออายุ50 60โอ้ ค่อยๆร่วงไปทีละหนึ่งทีละหนึ่งทีละหนึ่ง ทีนี้ไม่มีฟันขึ้นมาแล้วนะคะนี่คือฟันนะคะเอาไปดูอะไรเอ่ยที่สอง อะไรเอ่ยน้ำอะไรเอ่ยพอกินได้แต่ไม่พออาบ ใบให้ค่ะใบให้ว่าอยู่ในร่างกายของเรากินได้ กินได้ค่ะ อยู่ในร่างกายเราค่ะน้ำดื่มไม่ได้อยู่ในร่างกายนะน้ำดื่มอยู่ในแก้วลูก คำตอบคือ เก่งมากเลยน้ำลายค่ะปรบมือให้กับเพื่อนทางด้านนี้หน่อย กินได้ไหมน้ำลาย กินได้ไหมกินได้สิคะก็อยู่ในปากของเราบางทีเราก็กลืนน้ำลายใช่ปะ เวลาเห็นเพื่อนกินผลไม้โอ้โหน้ำลายไหลเลยพอน้ำลายไหลออกมาเราถุยทิ้งเปล่า เปล่าแล้วก็กลืนกินลงไปใช่ไหม ไปดูอะไรเอ่ยที่สาม อะไรเอ่ยหัวเราะหยำแยะ กระทบกันมีเรี่ยวแรง หัวเราะ <laughs> ใช้อะไรหัวเราะ คำตอบคือ ปากนั่นเอง สะกดคำว่าปากหน่อยค่ะ อะไรนะคะ ปอ อา กอ ปาก สะกดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ต้องฝึกสะกดบ่อยๆนะคะวันนี้คุณครูฉันทนาก็สอนไปในเรื่องเกี่ยวกับสระ อา มีคำว่า นา มีคำว่าอา มีคำว่าตามีคำว่า ยายมีคำว่า ปา ใช่ไหม แล้วก็มาเจอคำว่าปากอีกคำหนึ่งนะคะ มีทุกคนมีปากไหมคะ นี่ปากเรามีกี่ปาก หนึ่งปากลองชี้ไปที่ปากตัวเอง ปากน้อยๆนี้นะคะปากน้อยๆนี้มีสีอะไรนะ สีอะไรคะ ปากใครขาวไม่มีนะปากขาว สีแดงบางคนบอกสีชมพูบางคนบอกปากหนูสีดำ เพราะอะไรหนูสีดำเพราะหนูไปกินลูกว่ามาค่ะใช่ป่ะเคยกินลูกว่าเปล่า ลูกว่าสีดำๆม่วงๆนะคะ ปากของเราค่ะนะคะส่วนประกอบภายในปากมีอะไรบ้างเคยอ้าปากดูไหมว่ามีอะไรข้างในบ้าง ไปดูส่วนประกอบของปาก นะคะ ส่วนนี้เรียกว่า ฮะ ส่วนที่ชี้สิคะลูกอันนี้เขาเรียกว่าลิ้นเหรอคะส่วนที่คุณครูชี้ ฮะ ส่วนนี้ค่ะเรียกว่า ริมฝีปากอ่านค่ะ อ่านริมฝีปากนะคะอีกครั้งหนึ่งอ่านค่ะ ริมฝีปากมี บนกับล่าง ริมฝีปากมีบนกับล่าง บางคนปากล่างเยอะริมฝีปากเยอะเขาก็เรียกว่าปากห้อย ใช่ป่ะ นะคะบางคนปากสวยเขาก็เรียกว่าปากเป็นรูปกระจับ เคยได้ยินไหม นะคะริมฝีปากมีทั้งบนและล่างเวลาเราพูดเราต้องใช้ริมฝีปากไหมคะ ใช้ไหมลูก ใช้ถ้าเราไม่มีริมฝีปากเราจะพูดได้ไหมเนี่ย พูดได้แต่อาจจะไม่ชัดฟังไม่รู้เรื่องเหมือนกับคนที่ มีความพิการนะคะมีความผิดปกตินะคะไม่ใช่พิการมีความผิดปกติ ที่ริมฝีปากนะคะอาจจะมีอาการปากเขาเรียกว่าปากแหว่งใช่ไหมคะเขาจะพูดไม่ชัดแต่เดี๋ยวนี้ปากแหว่งแก้ไขได้แล้วนะคะสามารถที่จะไปทำการผ่าตัดตกแต่งทำศัลยกรรมได้นะคะผ่าตัดมาแล้วตกแต่งมาแล้วก็จะทำให้เรานั้นพูดชัดยิ่งขึ้น นะคะเพราะฉะนั้นปากใช้ในการพูดใช่ไหมลูก ส่วนประกอบส่วนที่สองนะคะ ส่วนที่สองก็คืออะไรเอ่ย คืออะไรเอ่ย